มาเลยมาเลย
ยืดเลยยืดเลย
มาในนี้
เราต้นยืน
ทีนี้มันใช้ได้ใช้ได้กว่า
มาเจตนาเลย
เอาช่วยกันช่วย เออช่วยมา
นะคะ
คุณค่าทำได้
แป๊บนึง
ก็จะเร่งเลยว่าเรื่อง
ทุกคน
วันนี้มา ยื่นคัดค้าน เพราะว่าเป็นป่าพื้นที่ชุมชน พี่น้องทำสวน ยางสวนปาล์มและ มัสยิด โรงเรียน โรงพยาบาลสนามกีฬาเป็นพื้นที่ที่ได้รับ การรับรองจากยูเนสโกเรายูเนสโกรับรองให้เป็นเมืองอุทยานธรณีโลกนะครับ ทีนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจว่า ก็ต้องในผมพวกผมในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ก็จะเป็นต้องมีแต่ตรงกับวันหยุดราชการซึ่งเป็นวันเสาร์เราจะเป็นต้องมายื่นคัดค้านในวันนี้ครับ มายื่น คัดค้านการประกาศของอุตสาหกรรมจังหวัดในการขออนุญาตทำเหมืองหินบริเวณพื้นที่หมู่ 9 และหมู่ 11 ตำบลกำแพง นะครับเพราะพื้นที่แห่งนี้เนี่ยตอนนี้มันเป็นเขตเป็นชุมชนไปแล้วมีทั้งบ้านเรือนประชาชนพี่น้องประชาชนที่ปลูกปาล์มปลูกยางและทำเกษตรอื่นๆอีกมากมาย อีกอย่างหนึ่งพื้นที่แห่งนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับมัสยิดอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลอยู่ใกล้โรงเรียนอยู่ใกล้ศูนย์เด็กและอยู่ใกล้กับสนามกีฬากลางมาตรฐานแห่งที่2ของอบจ.สตูล นะครับ จำเป็นจะต้องยื่นคัดค้านในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนที่เลือกพวกเราเข้ามาทำงาน เพราะว่าสตูลเราได้ชื่อว่าเป็นเมืองอุทยานได้รับการรับรองจาก ยูเนสโกให้เป็นเมืองอุทยานธรณีโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำเมืองหินเกิดขึ้นผมไม่มั่นใจว่าในอีก2 ปีข้างหน้าที่จะประเมินอุทยานธรณีเนี่ยว่าสตูลได้รับการรับรองอีกหรือไม่ก็จะเป็นต้องยื่นเรื่องคัดค้านและก็ฝากไปถึงผู้ที่มีความรับผิดชอบในเรื่องนี้โปรดพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมหรือไม่อย่างไร หนังสือที่คัดค้านวันนี้ก็ลงชื่อโดยผู้ใหญ่บ้านและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดในเขตอำเภอละงูและเขตอำเภอทุ่งว่าที่อยู่ใกล้เคียงกับพื้นที่แห่งนี้ วันนี้พวกผมมาทั้งหมดก็มีผมสจ.ศิริศักดิ์สจ.โกเมศ สจ.นิธิ สจ.พลากร และสจ.สมาศที่เดินทางมายื่นหนังสือ ในเอกสารแนบท้ายมีผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่วิรัตโอมณี ผู้ใหญ่ สมชายเมาะแหล่ผู้ใหญ่สุพัฒน์ทองมากได้ลงหนังสือกำกับไว้ นะครับ ก็ยื่นไว้ก่อนนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายเพราะว่า
ค่ะ
อุตสาหกรรมจังหวัดได้ประกาศไว้ตั้งแต่วันที่ 2 กันยา ซึ่งพรุ่งนี้จะครบ 1 เดือนคือ 30 วัน เป็นวันหยุดพอดีคือ 2 ตุลาวันนี้เราถึงมายื่นเรื่องนี้ไว้ก่อน
ค่ะ